สวัสดีครับลูกค้าทุกคนที่กําลังติดตามทางช่องของเราช่องของเราช่องของผมนะครับชื่อช่องยอดชายดีผลงาน u t u b e นะครับถ้าแฟนเพจก็จะเป็นยินรีวห้าศูนย์หนึ่งมือสองอชอปนะครับสามารถติดต่อสอบถามราละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเรื่องของงานเกงได้เลยนะครับกับทางร้านของเรานะฮะขายเฉพาะรุ่นห้าศนยรุ่นเดียวไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยมาดูกางเกงยินีวรุ่นห้าศูย์หมือสตัวนี้เป็นผ้าหนึบๆแน่นๆนะครับ จับดูนแน่นเลยฮะหนึบมือเลยนะเกตัวนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับสใีในคลิปอย่างไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับลูกค้าทุกคนขนาดตามป้าย w 3 4 l 3 2 Made in Mexico ขนาดว่าจริง l สา3สยาวทั้งตัว44ปลายขา8.5ราคา1,800บาทสนใจติดต่อ0961519525ยินดีให้บริการครับผม กางเกงตัวนี้นะครับผ้าหนึ่งเป็นแน่นเลยลูกค้าท่านไหนได้ไปไม่มีคําว่าผิดหวังครับผมรับประกันให้เลยนะกางเกงตัวนี้งานปลายขาเป็นงานปลายขาเดิมๆนะฮะถ้าใ,ใครดูที่ไม่ชํานาญนะฮะอาจจะดูเป็นปลายขาตัดเย็บมาจริงๆเป็นงานปลายขาเดิมๆนะครับลูกค้าตัวนี้เดิมๆมาจากโรงงานผู้ผลิตเลยนะฮะลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลน, <cooker S 2> นะครับผมเห็นในสายตาผมยังไงผมพูดตามความจริงทุกอย่างเรื่องของการค้าขายนะครับไม่มีคําว่าอย่างนั้นอย่างนี้แน่นอนนะมาดูสีด้านหลังกัน สีด้านหลังกับสีด้านหน้านะครับไมโคิปังเกงตัวนี้ผมคาดว่าน่าจะยังไม่ผ่านน้ําเลยนะฮะคาดว่าไม่ผ่านน้าเลยก็ว่าได้เพราะว่าสภาพปเกงเหมือนใหม่เลยนะฮะเนี่ยนะฮะสีใหม่หมๆเข้มๆแข็ง,ขงๆท้าหนึบๆเลยนะฮะจับแล้วหนึบม,มือเลยนะฮะเกงตัวนี้สวยมากทุกคนป้ายเรซแถบสกรีนสองหน้านะแดงชัดเจนนะฮะเนี่ยจะสก,กรีนสองหน้าส่วนป้ายประเกฑนดับเบิลยูสามสี่เอลสามสองจะเป็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่งนะฮะกางเกงยีนลีวยรุ่นห้าศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับ เดิมทีจะเป็นเก,ง,เกงคุณแรงงานนะที่เขาสมัยเขานิยมผุดหาสายแร่ทองกันนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะเขาจะนิยมใส่กันจนกระทั่งานายลีไวสเตลเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเกงยียนตัวแรกเนี่ยจะมาจากผ้าใบที่เป็นผ้าใบที่มุงหลังคามมาอะไรประมาณนี้นะเอามาตัดเย็บเป็นเกงนฮะแล้วก็ได้รับความนิยมมากที่สุดในยุคนั้นสมัยนั้นนะฮะ นายลีวาจนไม่มีผ้บบาใบจะเย็บขายนะฮะก็เลยไปหากางเกงผ้ายีนในปัจจุบันนี้มาขายนะฮะและตอนนั้นนะฮะยังไม่ได้เรียกผ้ายีนนะเขาเรียกว่าผ้าเจนัวนะเพราะว่านายลีวาเนี่ยไปพบผ้าชนิดนี้ที่ประเทศอิตาลีเมืองเจนัวนั่นเองนะฮะจนผ้าชนิดนี้นะฮะนายลีวาได้นำมาตัดเย็บเป็นเกงจนมีชื่อเสียงในประเทศอิตาลีเองแล้วก็จนดังมาถึงประเทศฝรั่งเศสและได้มาเปลี่ยนเรียกชื่อผ้าชนิดนี้ว่าผ้ายีนจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ กางเกงยีนลีไวตัวนี้นะฮะสภาพเหมือนใหม่นะฮะสวยๆเข้มๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเราเดี๋ยวผมย้ำให้อีกทีนะฮะขนาดตามป้าย W34L 32ลยูสามสิบสี่เมตรอินเม็กซิโกคาราว่าจริงเอลสายาวทั้งตัว34ปลายขา8.5นะครับกางเกงสไตล์ออริจินอลก็จะเป็นทรงขางกระบอกตรงปลายขาจะอยู่ที่8ถึง8.5ถึง9จะอยู่ประมาณนี้นะฮะร,ราคา1,800บาทเท่านั้นลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อ0961519525 ยินดีให้บริการครับผมขอบคุณครับ